ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาอยู่กับแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ แม่บุญถิ่นก็พามาหาคุณตา ตายีนนะคะ คุณตายีนนะคะ ค่ะก็ที่นี่นะคะเป็นที่นาของ คุณตาดอนนะคะ ของพี่ดอนนะคะ บ้านหัวสูงนะคะ ผู้เมีย แฟนผู้ใหญ่บ้านนะคะ นี่นะคะเราก็มาวันนี้เราก็มาหาคุณตายีนเหมือนเดิมนะคะ เมื่อวานนี้ก็มา นี่ก็มีการปักธูปนะคะ เปิดทางนะคะ ขอให้หาคุณตายีนให้พบนะคะ แต่วันนี้ก็ยังไม่พบเลยนะคะ ค่ะ ก็มาที่นี่นะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ มีการตั้งเต็นท์ อยู่ที่นี่นะคะ เมื่อวานเราก็พากันมาหา แล้วก็ขึ้นเขาลูกนี้นะคะ แม่บุญถิ่นก็ขึ้นไป ค่ะ แต่ไม่เจอนะคะ วันนี้ก็เขาก็พากันออกไปแล้วนะคะ ไม่เจอนะคะ คงเป็นพรุ่งนี้อีกวันนะคะ ก็จะมาตามหาคุณตาอีก พาหนูหน้าก่อน เห็นไหมคะ การทำของไหว้เส้นไหว้นะคะ ก็ทำ มาเมื่อวานนี้ก็ทำมาวันนี้ก็ทำนะคะทำ เพื่อเป็นการนะคะ ขอเปิดทางขอให้ค่ะหาคุณตาเจอนะคะ ก็มีเราก็ไม่รู้นะคะ ก็ทำพิธีทุกวันนะคะ เขาให้ทำอะไรก็ทำนะคะทำทุกวันก็ ยังไม่เจอนะคะ วันนี้ก็ยังไม่เจออีกนะคะ วันนี้ก็ นี่นะคะ เป็นรถของคุณตายีนนะคะ ก็มีเพียบนะคะ มีทั้งหมวกทั้งฟักพ้านะคะ บ้านเราเรียกนะคะ ผู้ เฒ่าผู้แก่กันพากันเอา ไม้มาจากศาลก็ทำแบบนี้นะคะ ที่เขาไปหานะคะ เป็นหวายนะคะ ก็จะมา สานแบบนี้นะคะ ที่ใส่พ้ามีดพ้าของเรานะคะ นี่ค่ะ รถก็พากันทยอยกลับเยอะแล้วนะคะ ตอนนี้ เขาก็มาแต่รถก็มีเยอะอยู่นะคะ ข้างในก็มีนะคะ ในสวนป่ายางก็มีหลายคันนะคะ เขาก็ยัง ยังไม่ครบนะคะ เขาก็ยังอยู่ปักหลักอยู่ที่นี่ก็ยังมีอยู่นะคะ กลุ่ม ค่ะก็มีกางเต็นท์นะคะ จุดลับค่ะทำ เป็นอาหารและเครื่องดื่มนะคะ ก็มีมาเยอะแยะเลยนะคะ ค่ะตัวนี้นะคะ ก็บ่ายมากแล้วเขาก็พากันกลับแล้วนะคะ วันนี้ไม่เจออีกนะคะ พรุ่งนี้ก็คงจะมาหาต่อนะคะ ค่ะ เขาก็มา จุดเริ่มต้นก็มารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะคะ มารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะคะ เพื่อจะรอหาต่อไปนะคะ ค้นหากัน ให้เจอนะคะ ก็คงจะหาไปเรื่อยๆจนกระทั่งเจอนั่นแหละค่ะ แต่ อุปกรณ์ของท่านนะคะ ก็มีนะคะ ทั้งเสื้อแขนยาวทั้ง ค่ะ ก็ยังไม่เจออยู่นะคะ ตอนนี้ก็พากันกลับเห็นไหมคะเสบียงแล้วก็มีน้ำนะคะ เยอะแยะเลย
ฮัลโหล อยู่นี่แล้ว
เห็นไหมคะ
เออ
ยังไม่กลับหมดนะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่นี่อยู่นะคะ
คอยอยู่นี่นะ
ค่ะเราก็ค้นหากันต่อไปนะคะ
ไล่แดงๆนี่ได้ คือไม่เห็นเขียนไม่เขียนทางเลย
โครงการนะคะของบ้านป่าไม้นะคะนี่ค่ะ ก็มากางเต็นท์อยู่ที่นี่นะคะเพราะว่าเมื่อวานฝนก็ตกนะคะฝนก็ตกแต่ไม่แรงเท่าไหร่นะคะ ก็เราก็จะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะคะพรุ่งนี้ก็จะมาอีกนะคะเห็นไหมคะ เสบียงเพียบเลยนะคะวันนี้ก็มีเยอะนะคะมา
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้า
ทุกหน่วยงานนะคะมานะคะคือเจ้าหน้าที่ป่าไม้ อุทยาน
นี่ก็
แห่งชาติภูผายนก็มานะคะมาหลาย
หมวกแกก็
ค่ะมีเยอะนะคะ
ยังอยู่ เสื้อแขนยาวก็ยัง
มีหลายหน่วยงานนะคะ มาพักอยู่ที่นี่นะคะมารวมตัวกันจุดรวมพลนะคะที่นี่นะคะ
พ้าก็ยังอยู่ มีถุงสะพาย ถ้าเข้าไปในป่าทำไมแกเอาถุงไป
จุดรวมพลมาอยู่ที่นี่แล้วก็พากัน
อันนี้ยังครบเสื้อแขนยาวยังอยู่
มาแล้วก็เตรียม จดชื่อจดอะไรนะว่าใครจะไปกลุ่มไหนกลุ่มไหนนะคะเมื่อวานก็ขึ้นไปแล้วนะคะไม่เจอวันนี้ก็ไม่เจออีกนะคะ
แล้วก็ ฝักมีดก็ยังไม่ได้เอาไปแล้วก็มีถุงสะพายอีกค่ะ
ก็พากันไปหาอยู่ก็เหลืออยู่หลายจุดอยู่นะคะตอนนี้
ถุงสะพาย ถ้าเข้าป่าน่าจะเอาไป
ยังมีนะคะยังมาไม่หมดนะคะ
ปกติปกติถ้าเข้าป่าจะเอา เอาไปค่ะต้องต้องพายจ้ะ
ที่พายไปด้วยเหรอแม่
ต้องพายไปนะคะ
แล้วก็จะมาทำนะคะ
ที่สะพายต้องเอาไปด้วยเหรอคะ
เออสำคัญที่สุดก็คือเสื้อแขนยาวนี่ต้องเอาไปเพราะว่ากลัวยุงกัด
รถก็ออกมาแล้วนะคะตอนนี้เกือบหมดแล้ว
อันนี้ไม่ได้เอาไปนะคะในเสื้อแขน
อย่างนี้แม่สงสัยว่าแกไม่ได้ขึ้นไปเลยใช่ไหมคะ
อืมสงสัยจะอยู่แถวนี้มั้ง
แล้วจะเอาแล้วมีดทำไมไม่มี
มีดนะเอาไปฟันป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กแถวนี้ไง
มีดไม่มีนะคะ
มีดก็ต้องติดตัวตลอดอยู่แล้วใช่ไหม
อุปกรณ์
อืม มีดนะอันนี้เสื้อแขนยาวนี่ยุงกัดนะถ้าถ้าไม่ใส่เสื้อแขนยาว
หมวกก็ไม่เอา
แล้วตาก็คงจะมีหลายตัว
เหรอมีหลายตัวเนาะ
ก็คงจะเอามาเผื่อหนาว
อันนี้ก็นี่ถุงสะพายก็มี ฝักผ้านี่ก็ยังมี
ผ้าห่มกับผ้าห่มไหมผ้าพันคอไหมอีกคืนนึง
ไม่ใช่ถุงกระพายพ้าแหละนั่นน่ะ
บอสีดำๆข้างล่างอะแม่
มีดเออ เออ ลายลายนี่ ก็แปลกอยู่นะคะ
อ๋อถุงย่ามบ่
เออ ถุงที่สะพายใส่ ใส่น้ำใส่มีด นะคะ ถุงอันนี้ก็ยังยัดอยู่คือเก่า
ค่ะเมื่อวานก็มานะคะเมื่อวานก็มา
สีลายลายนะคะ
จุดรวมพลก็อยู่ที่นี่นะคะเข้ามาที่นี่ ค่ะแล้วก็มา
ย่าม ย่าม
รวมตัวมากินข้าวกินปลาแล้วก็พากันขึ้นไปนะคะเป็นเป็นชุดชุดที่หนึ่งที่สองที่สามสี่ห้านะคะวัน
สะพายน้ำมีดยังอยู่ มีดไม่เห็นแต่ถุงสะพาย เห็นแล้วก็เสื้อแขนยาวก็เห็น
วันนี้ไม่ได้ขึ้นกับเขานะคะวันนี้ ค่ะมาก็มารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะคะ
อันนี้ก็แมสนะคะ แต่แปลก
แมสก็เห็น
เออ
<laughs> แมสจะเห็นเลยเหรอ
แปลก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 
แม่ดาไปไหนแล้ว
แปลกมากเลย รถก็ยังไม่ได้เอาไป
ป้าคำใสนะคะป้าคำใสก็มา
แต่ก็กลัวฝนตกนะคะ ก็เลยเอา
นี่นะคะก็เป็น
กระป๋องน้ำนี้มาลองเท้ารถ เพราะว่ากลัวมันหล่น
บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะขอให้เปิดทางนะคะ
หกวันนี้วันที่หกใช่ไหมคะสำหรับการ หายไปของคุณตา
วันที่หก
มีแล้วนะคะก็ยังไม่เจออยู่นะคะ
แต่ก็แปลกเครื่อง อุปกรณ์ยังครบ ที่สะพายน้ำแล้วก็อะไรนี่ โพลิตันดีบ่นี่
เครื่องดื่มชูกำลัง
เครื่องดื่มชูกำลังก็ยัง
ยังแต่ขวด
ยังตะขวดกินแล้วแต่น่าจะใส่เสื้อนี้ขึ้นไปเสื้อแขนยาวนี่
มีจุดกองอำนวยการนะคะ
แล้วก็ถุงสะพายนี่ค่ะ
ทีม ทีมชาวบ้านนะคะ
สีลายลายนี่
ทีมเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้
สะพายนี่
หน่วย
ถุงสะพายยังอยู่นะคะ
หน่วยค้นหากลับบ้านแล้วนะคะทีมยูทูบเบอร์ลุงพลก็กลับบ้านเหมือนกันนะคะ
ก็แม็กก็ยังอยู่ แม็กนะ
เจ้าของที่ก็
ก็
ไม่
กลับ
ยังอยู่
แปลกหรอก
บ้านแล้ว
หลาย
เพราะว่ามันหายใจไม่ได้แกก็จะ
หลายจุดอยู่นะคะแต่ยังไม่ได้
เหลือแต่น้องๆนัก
อยู่แต่เสื้อ
ลง
ข่าว
แขนยาว
มาครบทุกกลุ่มนะคะ
ทำไมถึงไม่ใส่ ก็ถุงสะพายมีดนี่ก็มียัง ยังไม่ได้เอาไป
แม่ดาไปไหนแล้ว
เราได้ได้ตามหาแม่ดากันไหมเรา
แม่ดาไปนู่น
ไหนคะ
ไปหารถเขานู่นรถ นักข่าวที่เขายังไม่ลงมานะ
ไปเราไปนู่นปะ
นี่ก็ไก่ป่าไปเลยค่อยไปไม่ได้เขาจะดูไก่ป่ากัน
นี่จุดทำพิธีเมื่อวานเหรอคะแม่
จ้ะ
ค่ะทำพิธีก็มีหลายจุดนะคะ
วันนี้ก็ทำ
มีหลายจุดเหมือนกันนะ
ค่ะ
นี้ไก่ป่า
จุดโน้นด้วยเหรอคะ
เมื่อวานนี้ก็ต้มกาแฟกันอยู่ที่นี่
เข้าป่าไปเลย
ค่ะคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะโปรดติดตามคลิป
มาต้มกาแฟเหรอคะ
ต่อไปด้วยนะคะ แม่บุญถิ่นกกอกนะคะ